หมายจับศาลจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่ก็หมายจับตัว ของนางสาวมุกดาเพชรรัตน์นะครับ ในข้อหาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น นี่ครับ ตรงนี้ก็รับทราบแล้วนะครับพี่ เดี๋ยวต่อไปจะขออนุญาต
พี่ต้องไปใส่
ตรวจค้น
เขามีคดีเกิดขึ้นลักษณะเนี้ย มีอะไร
ไม่นะคะอยู่กรุงเทพ
ฮะ
อยู่กรุงเทพ
สองคนอ่ะบ้านเรา มีทั้งปัญญานี่มาเหมือนกัน
มา63
อันนี้ผู้กำกับถามทีนะ
ค่ะค่ะ
กรณีของตัวก็เลยจะไปแจ้งความโรงพักที่เกิดเหตุแค่นั้นเองซึ่งผมที่อุดรเนี่ย
การค่ะ
อัยการจับเมื่อปีไหน ก่อเหตุ
ปัญญาไม่รู้จัก
ดาวใจ
ดาวใจก็รู้จัก
ปัญญาเนี่ยทำงานอะไร เรามีหลักฐานมีข้อมูลอะไรเราก็มาให้การกับตำรวจนะก็ให้ความเป็นธรรมกับเรา ก็
ที่โรงพักเลย
ผมไม่รู้หรอกว่าที่ไหนบ้างนะขึ้นอยู่กับตัวคนอย่างเดียว นะก็ที่ทราบข่าว
เหมือนกัน
ทำงานบ้านเหมือนกันจ้างวันละเท่าไหร่
เวลา500เหมือนกันค่ะ
500เหมือนกัน ก็เข้ามาทำนะ
บ้าน
แล้วคุณนุชอ่ะนุชเป็นใคร
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักนะ
ค่ะ
ทำที่อะไรเป็นหลานเป็นลูก
เขาก็มาแบบมาเวลาเขามีตังค์เขาจะมาทำงาน มันพิพากษาวันที่29ค่ะ เขาทางนู้นเขาบอก
นั่นฟ้องแพ่งใช่ไหม เป็นส่วนของเราที่จะดำเนินการนะแต่แนวโน้มจะหาเงินมาชดใช้ก็ให้7 ล้านนะรูปแบบก็คือเป็นลักษณะที่ว่า มาทำความรู้จัก แล้วก็ทำบุญกับพระ นะครับ ในวัดแห่งหนึ่งในที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ปรากฏว่าก็ตีสนิทนะครับก็มาเช่าบูชาพระ หลายครั้งนะก็ได้ทำความรู้จักกันแล้วก็แลกเบอร์กันแลกไลน์กัน นะครับแล้วก็จนกระทั่งที่ว่าไว้เนื้อเชื่อใจกัน นะครับก็ทางผู้ต้องหาเนี่ยเหมือนกับว่าจะมี ทีมงานนะครับ เหมือนกับว่าอุปโลกตัวละครขึ้นมาว่าเป็นเจ้าที่กรุงไทยบ้างเจ้าที่ปปง.บ้างเจ้าที่นั่นบ้าง แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกอายัดบัญชีนะครับจะต้องเอาเงิน ที่ได้เนี่ยไปถอน อายัด เพื่อจะเอาเงินไปทำ ธุรกิจอะไรต่างๆนะครับซึ่ง ปรากฏว่าทางผู้เสียหายก็ได้เอาเงินโอนให้นะครับหลายครั้ง นะครับ จนกระทั่งรวมเงินแล้ว รวมเป็นสิ้นเงินที่โอนให้ทั้งหมดเนี่ย7 ล้านนะครับมี3บัญชีนะครับมีบัญชีผู้ต้องหาและบัญชีคนที่มาทำงาน เป็นทำความสะอาดบ้านของผู้ต้องหาอีก2คน นะครับรวมกัน3บัญชีเป็นเงินทั้งหมด7 ล้าน นะครับแต่ในขั้นต้นเนี่ยทางผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธนะครับ จะ มีหลักฐานต่างๆมาแจ้งให้พนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง ครับ
ก่อเหตุแต่ละครั้งก็จะใช้วิธีลักษณะเดียวกันทั้งหมด
ก็ในเบื้องต้นก็ จะมีการเตรียมการนะครับร่วมกับ กลุ่มของตัวเองนะครับ แบ่งกันหน้าที่กันอาจจะคนนี้ทำหน้าที่เป็นเจ้าที่ธนาคารคนนี้คนต่อไปเป็นเจ้าที่ปปง.นะครับตรวจสอบเรื่องบัญชี ว่ามีการอายัดตามที่ผู้ต้องหา จริงหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับก็มาหลอกผู้เสียหายอีกทีหนึ่ง คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน